<coughs> ไม่ทันแล้วครับผม ก็เลยกราบงามๆ ครับนะ กราบสวัสดี กราบสวีดัส สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจหลายๆ คน อ๋อ เสียงแหบเสียงแห้งครับเนาะ วันนี้ผู้บ่าวนี่เขาเรียกขอสมญานามว่าผู้บ่าวดีกว่านะ ไม่ใช่จอมยุทธนะครับนะ ผู้บ่าวจะมาต้มเปรตปลาไหลครับนะ โอ้ หลังจากที่ผมไปปักเบ็ดมาก็ได้ประมาณสามตัวโดยประมาณครับเนาะ ก็ว่าจะต้มกินเล่นๆ หัวๆ สักหน่อย เขาเรียกว่าต้มเปรตปลาไหล ไม่โลกสวยนะครับ ไม่ติดหรูไม่ติดรวยติดหี โอ้ ไม่นะ ติดคนสวยอย่างเดียวอย่างที่บอก ไม่โลกสวยนะครับนะ ถ้าโลกสวยก็ไม่ต้องกิน <laughs> แค่นั้นรู้เรื่อง น้ำลายกระเด็น ขอโทษขออภัยครับนะ อันนี้ครับนะ ของสวัสดีวันเช้าวันที่เท่าไหร่วะ ขอดูเวลา เช้าวันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคมครับนะ โอ้ย โพดโพ นี่แหละครับ เขาเรียกว่าต้มกินง่ายกันนะ มันจะเป็นจังใด ปานาเขาห้ามฆ่าของ โอ้ มันฆ่าสัตว์ ละถ้าแกงไปวัดน่าจะไม่เป็นอะไร <laughs> โอเคนะครับ หยอกหยอกหยอก พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว้า